เอาน้องอามถ่ายรูปคุณแม่ไว้อยู่ข้างซ้ายมือเนี่ยลูก
มาละดาราของเรา
เจ้าเสือลายก็ตัวเมีย
มาแล้ว
ตัวผู้มีอยู่สองตัว นอกนั้นตัวเมียทั้งหมดเลย
นี่
ประเภทแม่ทั้งนั้นเพศพ่อไม่มีเอามายัง
เสือลายพาดกร
ลง มือกล้องมือกล้องมานี่จะถ่ายให้เอออ่ะ
ตัวนี้ใหญ่
นั่นแหละถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ไม่ต้องลงมาใหญ่อยู่นั่นแหละ
โอ
ตัวผู้
้
จ้า จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน ไม่ต้องปิดเลยพ่อปิดเลยถอดคอมาเลย
เยอะมาก
คุณแม่เดี๋ยวมาดูมาดูเจ้าใหญ่เดี๋ยวนะคุณแม่นะ เออ จ้าแม่มีมีรูปสวยมีกล้องสวยๆก็ถ่ายรูปไว้แม่วันนี้วันพ่อเรา โอเค พ่อแม่ต้องถ่ายรูปสิงโตไว้
โอ้ยนี่ห้าขวบเองนั่นนี่น่าห้าขวบเหรอเนี่ย
มือกล้องเราถ่ายรูปนั่นแหละหาห้าขวบ ไอ้ตัวขนเนียนๆตัวผู้ตัวเมีย
โอ้ยตัวเมียเต็มเลย
ไอ้ตัวพ่อมันอยู่ข้างบนนั่นแหละห้าขวบแผงคอยังขึ้นไม่เสร็จเลย สองปีแล้วเต็มเป๊ะ ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวไปถ่ายเจ้าดำไปตอน
ตัวเล็กนั่นน่ะ
มีเมียอยู่คนหนึ่งเลยตัวเมียอยู่ข้างล่าง
แป๊วแป๊ว มาแป๋วเอาเถอะมาแป๋วเถอะมาแป๋วแป๋ว
วิดีโอแล้วอ้าว
ฉลาดด้วยฉลาด
อ้าวเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงถ่ายวิดีโอ
ฉลาดฉลาดเอามาเลยพี่
อ่าถ่ายวิดีโอ
ถ่ายหน่อยขอหน่อย
อ้าวอ้าว
เอามาลายมาลาย